เจ็ดสอง คือบอกไว้ก่อนครับบอกตั้งแต่ยังไม่ได้ให้แนวทางเลยนะครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับหนีไม่พ้นนะบอกก่อน อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วย เข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ปกตินะครับปกติถ้าไม่สองเจ็ดผมจะตามสามแปด ถ้าไม่สองเจ็ดผมจะตามสามแปด แต่ว่าสามแปดอ่าแต่ว่าแปดสามมันมาแล้ว แปดสามมันมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือสองเจ็ด นะ ตอนนี้เหลือสองเจ็ด อ่า ปกติผมจะตามสามแปดเพราะว่ามันใกล้แล้วไงมันมันใกล้แบบ นะครับมันมันใกล้ฮอด นะใกล้ฮอดวันเกิดแล้ว <laughs> นะอันนี้อันนี้ความเชื่อผมนะผมผมมาของผมนะครับผมก็เลยบอกไว้ก่อนนะครับยังไงก็ต้องมีสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับหาไว้แล้วกัน นะ นั่นแหละนะครับน่าจะมีในซอง น่าจะมีในซองครับแล้วเลขก่อนดัง เลขก่อนดังไม่ใช่สองเจ็ดเจ็ดสองแน่นอน นะครับก่อนดังไม่ใช่สองเจ็ดเจ็ดสองแน่นอนมันจะมีมันจะมีเลขที่ในอนาคตนะครับคาดว่า คาดว่าจะ คาดว่าจะปังและก็จะดังพร้อมนะครับจะเป็นเลขก่อนดังแต่ไม่ใช่สองเจ็ดครับ ท่านใดเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวปล่อยเลขตัวเปิดให้นะครับตัวเปิดเดี๋ยวโชว์เลขหน้าโชว์เลขหน้าแล้วจะให้ทุกคนทายเล่นๆเลขตัวท้าย นะเอาทุกคนให้กำลังใจผมแน่ ใครเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อย อ่าเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อย โอเคไหม อ่ามามามา อ่าจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะครับสองเจ็ดหาไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองหาเบิงอ่าตอนนี้บอกก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบ ไม่มีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกหา เมื่อผมจะออกหาได้จักใบเดี๋ยวเขามาเบิงกันนะเพราะว่าหลายๆท่านนะครับบอกว่าไม่มีแล้วเจ็ดสองสองเจ็ด ของผมไม่ ผมว่าโฟกัสเจ็ดสองครับผมจะโฟกัสที่สองเจ็ด นะ อ่าแต่แต่เจ็ดสองก็จะมีติดติดบ้างแต่ไม่เยอะเท่าสองเจ็ด ใช่ใช่ สองเจ็ดครับ อันนี้บอกก่อนนะ <laughs> บอกก่อนครับยังไงก็ต้องโผล่อยู่เลขซอง อ่า ครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าให้ดูนะครับทุกคนถ่ายเลขตัวหลังให้กันหน่อยอ่ะให้ผมหน่อย แม่หาแล้วไม่ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาดูคุณแม่ นะครับ อ่าตัวเปิดรัฐบาลนะครับหนึ่งกันยาสองห้าหกห้า เลขหน้านะครับเป็นเลขห้าทุกคนทายเลขหลังให้ผมหน่อยปิดแล้วหรือนะครับปิดยังไง <laughs> คุณขจร สวัสดีครับเจ็ดสองสองเจ็ดไม่มีแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองหาดูคุณแม่จ๋า เดี๋ยวลองหาเบิงคุณแม่อาจารย์หาได้สองเจ็ดมาแบ่งด้วยจ้า <laughs> อันค่ะอาจารย์สองเจ็ดนะครับบอมี่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเมื่ออื่น <laughs> อ่าทุกคนคิดว่าห้าอะไรจ๊ะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับหนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะครับทุกคนคิดว่าห้าอะไร นะอาจจะดังหรือไม่ดังก็ได้นะครับเพราะว่า นะไอ้เลขตัวเปิดนะครับเลขตัวเปิดอาจจะดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้นะนะครับแต่พยายามนะผมพยายามเอาเลขที่นะเอาเลขที่แบบชัวร์ที่สุดนะครับรีบเอามาให้ทุกคนนะครับชัวร์และเร็วที่สุดนะครับก็คือตัวเปิดรัฐบาลหนึ่งกันยาสองห้าหกห้างวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเลขธูปเราปังไปแล้วนะครับแปดสามใครที่ตามเลขธูปแปดสามนะครับฟาดแตกเต็มๆพี่น้องนะครับเนาะแปดสาม เต็มๆนะครับซึ่งเป็น เลขธูปนะครับจากวัดภูมโนลมนะครับเนาะก็ได้นะครับได้ไปทำบุญนะครับก็เลยเอาธูปมาจุดแบ่งปันแนวทางให้ทุกคนที่บ้านนะครับเนาะทุกคนก็ตอนนั้นนะครับจำที่จำได้นะมี มียอดจำจำนวนคนดูนะครับประมาณพันห้านะพันห้าพันหกคนนี่แหละนะครับเนาะ ก็ได้แคปไว้เป็นหลักฐานนะใครใครที่ไม่เชื่อนะครับก็เข้าไปดูหน้าเพจได้ นะครับอ่าทุกคนคิดว่าห้าอะไรนะครับห้าแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับคุณสุภาพคุณมีแต่เฮงนะครับห้าหกห้าเจ็ดนะครับ อ่าห้าเก้าก็มีห้าแปดห้าหนึ่งห้าเก้านะ ทุกคนพิมพ์มาถูกเยอะเลยนะ นะปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ครับผมบอกเลยนะ ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ นะไอตัวนี้ผมก็ผมก็ย่านมันดังด้วยกัน มันดังอยู่แล้วแหละมันมันดังทุกงวดอยู่แล้วนะครับอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลหนึ่งกันยานะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับทุกคนจ๋าเมื่อได้รับแนวทางแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ อ่าจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนนะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาลหนึ่งกันยาสองห้าหกห้า ห้า ห้าอะไรทุกคนจ๋า ทุกคนเห็นเป็นห้าอะไรครับ อ่าบางคนบอกห้าเก้าห้าเก้าก็ได้ครับ <laughs> ห้าเก้าก็ได้เก้าหกมันตัวเดียวกันเนาะ อ่าไหนใครไหนใคร ไหนใครทายถูกบ้างขอเสียงหน่อย นะใครทายถูกถูกเลขนะใครทายไม่ถูกก็ถูกเลขเหมือนเดิมนะครับ นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับตัวเปิดรัฐบาลนะครับ โอเคนะครับ อ่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ ห้าหกพี่น้องจ้าห้าหกหกห้านะครับเนาะนับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางนะครับท่านใดที่สนใจสบู่สั่งได้นะครับให้พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมา อ่าถ้าใดสนใจสบู่นะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะสบู่มิ้นคอลลาเจน soap นะครับสบู่มิ้นคอลลาเจน soap อ่าสนใจสั่งได้นะครับ สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องนะครับหนึ่งก้อนสามเก้าบาทนะครับหนึ่งก้อนสามเก้าบาทพี่น้องนะครับนะหนึ่งก้อนนะสามเก้าบาทถูกกว่า นะครับถือกว่าอาหารตามสั่งอีกนะครับเนาะ อ่านับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับ ห้าครับ หกกับเก้าอีกแล้วนะครับ <coughs> ซีว่าจังไดล่ะคุณแม่ นะมันก็เนาะมันมันก็ อายุแฟนแกป่วยใช่ไหม นะมันก็เป็น มันเป็นสิ่งที่แบบนะมันมันมันเป็นสิ่งคู่กันแล้วกันนะ เออหกกับเก้ามัน สิว่าจะไหนล่ะมันมันคู่กันไหมพี่น้องนะครับเนาะถ้าถ้าผมจะบอกว่าไม่ให้ทุกคนตามนะครับ แล้วถ้ามันมาล่ะทุกคน นะครับทุกคนที่เสียใจบอก แน่นอนอยู่แล้วครับ นะแค่กลับเลขนิดเดียวนะ แล้วมันแตกนะครับแล้วมันปังทำให้เราปังนะ อ่าก็น่าเสี่ยงครับ อ่าถ้าใดสนใจนะครับนาแลนาดำพี่น้องนะครับนาแลนาดำไส้ตัวนี้นะครับถูหน้าได้นะครับถูตัวก็ได้นะ อ่า ปกตินะครับหลายๆท่านซื้อไปนะครับจะ